เอาหัวใจทำงานเยอะๆสมองไม่ต้องคิดคิดเยอะคิดเยอะคิดคิดมันหลายอย่างคิดมันคิดหาห้องข้างเยอะเนาะมามาข้อที่สาม ข้อที่สามคืออะไร เคล็ดลับข้อที่สามคืออะไรทอทอทอ ไม่ใช่ทำทันทีนะเดี๋ยวแปลมันผิดเที่ยวทั่วไทยก็ไม่ใช่นะอ่าท่านพิมพ์มานี้ทอทอทอแปลว่าอะไรอ่า อ่ามีไหมอ่าอ่าอ่าพี่โก้อ่ามีท่านไหนพิมพ์มา ทอทอทอแปลว่าอะไรเอ่ยพิมพ์มา เอออ่าเที่ยวทั่วไทยหรือเปล่า ทำทันทีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าพิมพ์มาเป็น mindset ที่ราคาแพงมาก ความหมายมันลึกซึ้งมากเลยไอ้ทอทอทอเนี่ย ผมเพิ่งมา get ฟังมาเป็นปีแล้วเพิ่งมา get ไอ้ทอทอทอเออแต่ก่อนคิดว่ามันเที่ยวทั่วไทยวะ เออเที่ยวทั่วไทยเออเออ เออพี่โก้ทำทำทำใช่พี่โก้ เออเมื่อก่อนมันไม่ใช่ทำทันทีนะมันจะต่างนะบางคนว่าทอทอทอแปลว่าทำทันทีไม่ใช่นะ อ่าทำทุกคนพี่โก้ทำทุกคนเออพี่โก้ทำทำทำพี่โก้พี่คุณปู่ก็ทำทุกคนใช่เหมือนกันใช่เหมือนกัน อ่าไม่เหมือนกันหมดเลย แต่มันมีอย่างนี้ มันไม่ใช่คำว่าทำทันทีนะเมื่อก่อนผมคิดว่าทอทอแปลว่าทำทันทีมันไม่ใช่ ทำทันทีมันยังมีข้ออ้างอีกนะทำไประยะหนึ่งถอยกลับ ทำทันทีคือตอนนี้ฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไม่ทำแล้วอ่ะอันนี้คือทำทันทีเพราะฉะนั้นทอทอทอมันมีความหมายอีกที่ซื้ออีกคำอีกนั่นหนึ่งคือ เหมือนพี่โก้บอก ทำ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  ทำ แล้วก็ทำ คิดอย่างนี้เลยพรุ่งนี้ก็เหมือนกันทำ ทำทำแล้วก็ทำ ทำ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 แล้วก็ทำ แล้วก็สำเร็จ ในแต่ละวัน แล้วพรุ่งนี้อีกทำทำทำแล้วก็สำเร็จในวันที่สองเหมือนกัน พอวันที่สามอีกทำทำทำแล้วก็สำเร็จในวันที่สามเหมือนกัน วันที่สี่เป็นไงทำทำทำแล้วสำเร็จในวันที่สี่ ไม่ว่าวันที่ห้าที่สิบ ที่ยี่สิบที่สามสิบสิ้นเดือน ก็คือการทำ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  สามสิบครั้งเท่ากับสำเร็จสามสิบครั้งเท่ากับสำเร็จในหนึ่งเดือน และทำสำเร็จหนึ่งเดือนเนี่ยก็ทำทำทำสิบสองเดือนก็คือสำเร็จสิบสองเดือน นะสิบสองเดือนก็คือหนึ่งปีคือสำเร็จหนึ่งปีสำเร็จหนึ่งปีเท่ากับปีนี้กับปีหน้า ก็คือทำทำทำเท่านี้เอง สองปีนะ เปิดสำเร็จน่าจะสุดยอดเลยแล้วเอาไปต่อยอด ในต่อยอดหลังปีสองพันยี่สิบสี่ขอท่านโชคดีนะท่านที่อยู่นอกห้องในห้องนะ เอาคาถาสามเคล็ดลับ มุ่งสู่ความสำเร็จไปสู่ความสำเร็จได้แน่นอน นะ มีสมุดจดไว้ปากกาจดไว้นะข้อนี้นะอ่าทวนนี้นึงนะหนึ่ง ทิศทางถูกทำถูกทำถี่ นะนะ ข้อสองข้อสองนะฮะ คิดเหนือเหตุผล ไม่คิดตามเหตุผลใช้หัวใจฟังเสียงหัวใจทำงานข้อสองนะฮะ ข้อสามคือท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 ำทำทำทำแล้วก็ทำ ทำไม่หยุดอะ เอาสองปี แล้วจะเกิดผลลัพธ์นะทุกท่านใช้ จะใช้ปัญญานำทุนหรือท่านที่นั่งห้องหรือในห้องมีทุนอยู่แล้วก็ลงทุนเลยนะลงทุนเก็บเสบียงไว้เก็บเขาเรียกพลังโมเมนตัมไว้ นะเก็บตัวนี้มีโอกาสเก็บได้เก็บตัวนี้ แต่ท่านเกิดไปเก็บตอนหลังปีสองพันยี่สิบสี่อะไรมันก็จะแพงมากๆเลยทุกอย่างจะแพงหมดเพราะว่ามี demand ซื้อเยอะ supply มันน้อยไง demand มันเยอะมันจะแห่กันซื้อ อะไรไปทำตอนนั้นไปลงลงทุนตอนนั้นมันจะแพง นะหลังปีสองพันยี่สิบสี่อะไรมันก็จะแพง คิดจะไปลงทุนอะไรตอนนั้นมันอะไรๆมันก็จะแพง เป็นไงฮะเออ เออนะ นะเออลงทุนอะไรก็ลงทุนสักตอนนี้ปีนี้ปี สองปีเนี่ย จะลงทุนด้วยเงินทองเป็นทุนมีทรัพย์มีเยอะก็ลงทุนไปปีสองปีนี้ หรือไม่มีเงินทุนพอก็ใช้ปัญญานำทุนก็ไปเป็น partner ไปเป็นหุ้นส่วน ไปทำงานกับเขา ใช้ทุนร่วมกับเขา ออกแรงนิดหน่อย เออไม่ใช่ออกแรงเยอะๆดิออกแรงเยอะๆใช้ทุนน้อยๆ อ่าไปเป็น partner เขาไปอะไรก็ได้สำคัญ แล้วท่านจะเติบโต เนาะนะ พอหลังปีสองพันยี่สิบสี่ตอนนั้นถ้ามันเก็บกำไรคนมันจะเงินมันจะไหลเข้ามาโอ้ตอนนั้นท่านขายเลยนี่ขายอะไรขาย มีคอนโดมีบ้านมีที่ดินโอ้โหขายตอนนั้นจะแพงมาก มีโอกาสซื้อได้ก็ซื้อเก็บปีนี้กับปีหน้าเท่านั้นเองนะ หลังนั้นมันจะแพงละ <laughs> ตอนนั้นเราขายอย่างเดียว เราต้องเล่นตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่ เห็นไหมคนส่วนใหญ่มันจะกลับกับคนส่วนน้อยเพราะไม่คน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงสำเร็จนะ เพราะว่าเขาจะซื้อในช่วงที่คนเขาขายเยอะๆเห็นไหมเขาจะซื้อได้ราคาถูก เห็นไหมเออเนี่ยนะนี่สำคัญไม่ใช่ของเจ้าสัวคิดอย่างนี้เลยเห็นไหมตอนนี้เขามีเขาเร่งเลย เขาปลูกบ้านปลูกอะไรเยอะๆปลูกโครงการหมู่บ้านไหนก็ปลูกกันใหญ่เลยนี่ปลูกกันใหญ่คอนโดไหนก็ปลูกใหญ่เยอะ เก็บไว้ ไปขายตอนที่ต่างชาติเข้ามาแล้วอ่าหลังปีสองพันยี่สิบสี่ต่างชาติเข้ามา demand จะเยอะนี่เข้ามาปุ๊บโอ้ตอนนั้นขายเลย ขายทำกำไรถึงปีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งยังได้เลยนะขายถึงถึงเจ็ดสิบแต่ต้องระวังนิดนึง มันจะชะลอตัวอีกรอบนึงมันจะลงอีกรอบนึง ตอนนั้นคือท่านก็ได้เงินสดแล้วไงตอนนั้นท่านเก็บเงินสดไว้อย่างเดียว เออเก็บเงินไว้อย่าไปลงทุนตอนช่วงเออเออมัน peak น่ะมัน peak เนี่ยอย่าไปลงทุนละเก็บไว้แล้วเสร็จแล้วพอมันลงปุ๊บท่านก็ไปกลับไปซื้อต่อเล่นอย่างนี้เลยซื้อขายซื้อขายเล่นเป็นรอบนะสำคัญนี่การลงทุนเนาะ อ่า ก็วันนี้เนาะทุกท่านเนาะเออก็ คุยได้ประโยชน์กันไหม สามเคล็ดลับ ไปสู่ความสำเร็จ